إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل لعلكم ترحمون واسمعوا قوله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقوله تعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ศรัทธาชนที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala อีกครั้งและก็อีกหลายๆครั้งที่ Allah ยังดำรงไว้ซึ่งชีวิตของเราตราบจนวินาทีนี้พี่น้องครับสถานการณ์โลกปัจจุบันตามที่พี่น้องได้รับทราบโดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาดูเหมือนว่าอิสลามอันเป็นศาสนาของ Allah Subhanahu wa Ta'ala อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามและก็ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นเรียกว่ามุสลิมูนมีทั่วทุกมุมโลกขยายตัวอย่างรวดเร็วทั้งยุโรปอเมริกาและเอเชีย ทั่วทุกทวีป ปริมาณประชากรของมุสลิมได้เพิ่มขึ้น อย่างทวีคูณ บางครั้งจากยอดที่เรา ได้รับทราบจำนวนการเพิ่มประชากรของมุสลิมนั้น อาจจะคลาดเคลื่อน เพราะว่ามันมีจำนวนมากกว่าที่ได้รายงานมา ในเชิงสถิติและก็ดัชนี พี่น้องครับ ในขณะเดียวกัน สถานการณ์ของโลกมุสลิมเอง ถูกย่ำยี รังแก จนถึงวินาทีที่เรา กำลังอยู่ตอนนี้ ซีเรีย ครั้งแล้วครั้งเล่า พยายามแล้วพยายามเล่าเพื่อที่จะให้มันพังพินาศ ปลิดชีพ พันแล้วพันเล่า หมื่นแล้วหมื่นเล่าแสนแล้วแสนเล่า นี่คือปรากฏการณ์ ศัตรูของมุสลิม และก็อิสลามนั้น เช่นเดียวกัน ได้เพิ่มศักยภาพความเข้มแข็ง และก็ยุทธวิธี เพื่อที่จะทำลายล้างอิสลามจนเป็นอาฮซาบ นับไม่ถ้วนครับพี่น้อง แต่อย่างไรก็ตาม อัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกร ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ได้แสดงให้เราเห็นณวินาทีนี้เช่นกัน วันหนึ่งในนั้น โลกมุสลิมที่ยังเข้มแข็งอยู่และก็พร้อมที่จะผงาด <coughs> ให้ชาวโลกรู้ ว่าตราบใดที่เขายึดมั่นบนหลักการอิสลาม ทั่วทุกระบบ อย่างสมบูรณ์แบบ อย่างครอบคลุมอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ วะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอน อินนะฮูละกุมอะดุวมุบิน จงเข้าอิสลาม อย่างครอบคลุม โดยไม่เลือกระบบใดระบบหนึ่ง แต่อิสลามนั้นคือทั้งระบบ ซึ่งเป็นชีวิตนะ ที่จะต้องดำเนินไป บนโลกนี้ ในช่วงระยะเวลาอันสั้นถ้าเปรียบเทียบกับอาคิเราะห์ ซึ่งเป็นปลายทาง ที่ยาวนานและก็ชั่วกาลปวสานที่มนุษย์จะต้องไป <coughs> การผงาดของตุรกี ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาจักรอุสมานียะห์ที่ยิ่งใหญ่ หรือรู้จักในนามของออตโตมัน ด้วยการฟัตหูก็คือเปิด คอนสแตนติโนเปิล ด้วยแม่ทัพอิสลามผู้ยิ่งใหญ่ คือมุฮัมมัดอัลฟาติฮ์ แล้วก็ถูกจารึกไว้ในแผ่นดินอิสตันบูลเมื่อเปลี่ยนเป็นนะคอนสแตนติโนเปิลกลายเป็นอิสตันบูล ก็คือนครรัฐอิสลาม พี่น้องครับ อาทิตย์นี้ รัฐบาลตุรกีถูกปฏิวัติ ด้วยกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่นิยมอิสลาม และก็จะยืนหยัดใช้ระบบ secularism ระบบที่แยกแยะ ระหว่างศาสนาจักรและก็อาณาจักร แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่ <coughs> ได้แสดงให้พี่น้องทั่วโลก เห็นว่า ผู้นำตุรกี ที่ขึ้นมาปกครองประเทศ ตั้งแต่รับตำแหน่ง ทอยิบอัรดกานนี้ประกาศว่า secularism นั้น ไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศดีขึ้นเลย ดังนั้น ด้วยรัฐบาลของข้าพเจ้านี่แหละ จะค่อยๆเปลี่ยนตุรกี จากการตกต่ำในสมัยของคามัลอาตาเติร์ก ให้มาเป็นระบบอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมือง สังคมเศรษฐกิจการศึกษา และการเป็นอยู่ของพี่น้อง ชาวตุรกี สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่เข้มแข็ง ตุรกีจึงผงาดขึ้นมา ฉะนั้นการปฏิวัติที่ไม่สำเร็จ ชี้ให้เห็นว่า ความเข้มแข็งของรัฐบาลตุรกี ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของมุสลิมทั่วโลกว่าอัลลอฮ์กำลังจะหยิบยก ประชาชาติตัวอย่าง โดยไม่คำนึงถึงเขาเป็น นะชาติใด ชาติพันธุ์ไหน เป็นก๊กไหนเหล่าไหน แต่ตราบใดที่เขานั้นตักวาตักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะอัครมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม เขาก็คือผู้ตักวาและก็ยำเกรง ในทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คามัลอาตาเติร์ก ได้เปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็น westernization ให้เป็นตะวันตกแม้กระทั่งภาษาอาหรับที่ใช้ในอาณาจักรอุสมานียะห์ ก็ถูกเปลี่ยน การแต่งตัวการแต่งกาย วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ซึ่งในที่สุดหลังจากสงครามโลก ตุรกีเพิ่งได้รับการยอมรับ ให้สามารถที่จะเป็นประเทศหนึ่งในสมาชิกของ EU มาไม่นานเท่านี้เอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง ได้เรียกตุรกีท่ามกลางกระแส secularism ซึ่งแสดงให้เห็นว่า อิสลามนั้น ไม่ว่าจะเป็นตะวันตกหรือตะวันออก มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ชาติพันธุ์ไหนก็ไม่สำคัญสไตล์ชีวิตแบบไหนก็ไม่สำคัญตราบใดที่เขาเอาอิสลามนั้น ยก ขึ้นมาเพื่อที่จะเชิดชู กะลิมะตุลลอฮิฮิยัลอุลยา ตรงนี้แหละ ตุรกีจึงสำเร็จขึ้นมา พี่น้องครับ ซาก การทำลายล้าง ในเรื่องของวิทยาการอิสลามศิลปะวิทยาการ มันไม่ได้หมดสิ้นจากตุรกีไป ศิลปะวิทยาการซึ่งเป็นเรเนซองส์ อาณาจักรสุดท้ายของอิสลามที่ถูกฝากฝังไว้ที่อุสมานหรือว่าออตโตมันนั้น กำลังจะพังงาดเจิดจรัส นะเจิดจรัสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับแสงออโรรา ที่กำลังอยู่ในฟากฟ้าของประเทศตุรกีปัจจุบัน พี่น้องครับ การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่โลกจะต้องบันทึก มีมากมายเหลือเกิน นะฮะ ผมสามารถที่จะสรุปอย่างย่อ ว่าหลังจากที่อัลดอกันมารับ ตำแหน่งเป็นผู้นำประเทศด้วยวิญญาณของความเป็นอิสลามแล้วแน่นอนที่สุดนะ ในทางเศรษฐกิจรายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ไปเปิดดูนะอินเด็กซ์เลยดัชนีนะชัดเจน ความเข้มแข็งนะ ของเศรษฐกิจ ในประเทศตุรกีเนี่ย สามารถที่จะพิชิตจอร์แดนซีเรียและก็ ประเทศซาอุดีนะเอมิเรตแม้กระทั่งอิหร่าน ranking ของตุรกี ในเรื่องของเศรษฐกิจที่อยู่อันดับนะ111 111ถูกพัฒนาและก็พลิกแพลงอย่างกระทันหัน เรียกว่า drastic change จนมาถึงนะอันดับที่16นะของโลกปัจจุบัน อยู่ใน20อันดับแรกประเทศที่มีการปกครองที่มั่นคงที่สุด โดยเฉพาะประเทศที่ใช้ระบบนะเรียกว่าอาลาอิสลามแนวโน้มเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดให้เป็นอิสลาม มีประชากร ที่พัฒนาและก็เจริญ ที่สุดในประเทศยุโรป สายการบินของตุรกี นะฮะได้พัฒนาขึ้น ทุกวันเพิ่มเที่ยวบินทุกวัน และก็ได้รับนะฮะ การรับรองมาตรฐานในระดับโลก3 ปีซ้อน ตุรกีกำลังจะสู่นะประเทศ industrialization ก็คือประเทศที่เป็นนะอุตสาหกรรม โดยผลิตนะฮะ สิ่งที่เป็นนะ เครื่องไม้เครื่องมือและก็รถยนต์ ส่งไปทั่วยุโรป แม้กระทั่งอินโดนีเซีย ในทางการศึกษา จำนวนของมหาวิทยาลัยได้เพิ่มขึ้นเป็นดอกเห็ด125 มหาวิทยาลัย โรงเรียนก็เช่นกัน189โรงเรียนได้เพิ่มขึ้น บนพื้นฐานของหลักการอิสลาม โรงพยาบาลได้เพิ่มขึ้น510โรงพยาบาลด้วยกัน พี่น้องครับนี่คือสถิติ ของความผาสุกที่ประชาชนตุรกีได้รับ บนพื้นฐานของการปฏิรูปการเมือง สังคมเศรษฐกิจและก็การศึกษาของเออร์โดกัน แม้กระทั่งชั้นเรียนในตุรกีตอนนี้ มันเป็นชั้นเรียนที่สมบูรณ์แบบนักเรียนจะต้องไม่เกิน21คนเท่านั้น โรงเรียนสาธิตเรายังกระทำไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสาธิตนะฮะทั่วไปแล้วก็สาธิตอิสลาม พี่น้องครับ ไอ้นี่คืออิทธิพลที่ชัดเจนที่แสดงให้เห็น ซึ่งชาวโลกปกปิดไม่ได้ครับ นั่นคือความเจริญนะฮะความยิ่งใหญ่ของอิสลามที่อัลลอฮ์เลือกให้ตุรกี รัฐบาล นะรับภาระ ในการใช้จ่ายของประชาชนทั้งหมด โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาซึ่งแต่ก่อนนั้นไม่เคยมีมาก่อน เออร์โดกันกำลังจะเปลี่ยนนะ ภาษาตุรกีเนี่ยให้เป็นภาษาอุสมานี โดยยึดหลักการเขียนด้วยอักขระอาหรับิกนะก็คืออาหรับภาษาอาหรับ พี่น้องครับ เงินเดือน จาก500เพิ่มเป็น900ทวีคูณไม่รู้กี่เท่า เงินเดือนของครู จะปรับให้เท่ากับ เงินเดือนของ นะ แพทย์ แต่ก่อนตุรกีนั้นเคยเป็นหนี้ IMF ตอนนี้ IMF ต้องเอาเงินตุรกี ไปให้ ชาวโลก ยืมซึ่งเป็นนะกองทุน ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ แต่ขณะเดียวกันตุรกีตอนนี้กลายเป็นนะ แหล่งทุนเพื่อที่ IMF จะเอาไป นะให้กู้ยืมกับประเทศอื่น เปลี่ยนจาก ลูกหนี้ของ IMF นะกลายเป็นเจ้าหนี้ การส่งออกนะฮะสินค้าต่างๆได้ทวีคูณนะไม่รู้กี่เท่า จากสถิติที่ได้รายงานมานะ เรื่องของสิทธิเสรีภาพโดยเฉพาะในเรื่องของสตรีนะ แต่ก่อนนั้นไม่สามารถที่จะใช้ฮิญาบได้เลย ตอนนี้สตรีสามารถที่จะเข้าแม้กระทั่งเข้าในสภาด้วยชุดฮิญาบที่สมบูรณ์แบบ เป็นมุสลิมะที่สมบูรณ์แบบ มัสยิดต่างๆที่เคยปิดไม่ให้ละหมาดญุมอะห์ ตอนนี้เปิด ว่าง แล้วก็มีมุสลิมชาวตุรกี มาละหมาดญุมอะห์ โดยทั่วหน้าแม้กระทั่งละหมาดซุบฮ์ พี่น้องครับ ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ บนพื้นฐานของอิสลามเนี่ย ตุรกีประกาศสงครามกับอิสราเอล แล้วก็เรียกร้อง ให้อิสราเอลนั้นชดเชย เรือรบที่อิสราเอลถล่มไปก็คือมาร์มารา ถ้าไม่ชดเชยนะตุรกีก็พร้อมที่จะประกาศสงครามกับอิสราเอลโดยไม่ แคร์ว่าอเมริกาจะอยู่เบื้องหลัง หรือว่าเป็น นะ พี่ใหญ่ของอิสราเอลก็ตาม พี่น้องครับ แม้กระทั่งการปราบจลาจลเนี่ยรัฐบาลอัลดอกันนี่ไม่เคยใช้อาวุธ จะใช้เฉพาะน้ำในการฉีดเท่านั้นเอง นี่คือรากเหง้าของความเป็นสันติสุข นะ ที่อยู่ในคำสอนของอิสลามที่กำลังพังงาดขึ้น เจิดจรัสบนแผ่นดินของตุรกี ซึ่งมุสลิมทั่วโลกกำลังได้นิมัตนะ หรือแม้กระทั่งประชาชาติโลกเนี่ยได้รู้ว่านี่คืออิสลามที่แท้จริง พี่น้องครับ ในสมัยที่โรฮิงญาที่เราได้รับทราบข่าว กำลังอพยพ ภรรยาของอัรดกันเองเนี่ย ไปจนถึงพม่า แล้วก็อุ้มลูกมุสลิมที่ถูกซอลิมเนี่ย ด้วยน้ำตาที่รินไหล ทันใดนั้นเขาพากลับไปยังประเทศตุรกี นี่คืออามีนะห์ สตรีหมายเลขหนึ่งของอิสลามปัจจุบัน ปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ในฐานะผู้นำประเทศที่ชื่อว่าตอยยิบอัรดกัน พี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งมวล ยังมีอีกเยอะนะ ดัชนีตัวชี้วัด ว่าตุรกีนั้นกำลังสำเร็จกำลังถูกคัดเลือกโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะ เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่แค่รอเพื่อที่จะรับนะสิ่งที่ หล่นลงมาจากฟากฟ้าโดยไม่มีความพยายาม ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมิน อัลลอฮ์จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ประชาชาติใดประชาชาติหนึ่ง ฮัตตา จนกระทั่งยุฆอยยิรูมาบิอันฟุซิม จนกระทั่งพวกเขานี่แหละ จะต้องกระตือรือร้นพยายามแล้วพยายามเล่าในการที่จะเปลี่ยนแปลง บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีม วะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮ์ อินนะฮูฮุวัสซะมีอุนอะลีมอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันกะมาอะมัร วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอัมมาบะด พี่น้องครับ การถอดบทเรียน จากความสำเร็จของประเทศตุรกี โดยยึดหลักอัลอิสลามมาพัฒนาประเทศ แน่นอนที่สุดนะฮะ มันเป็นอัญมณีอันล้ำค่าในประวัติศาสตร์ของอิสลามด้วยซ้ำไป หรือแม้กระทั่งนักต่อสู้ เพื่อที่จะเชิดชูอิสลามทุก มุมโลก จะต้องเอาบทเรียน จากการเคลื่อนไหว หรือว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้ สามารถที่จะสรุปสั้นๆนะ คน ที่กำลังต่อสู้เพื่อเรียกร้อง โดยเฉพาะเรียกร้องสิทธิ ต่างๆในเรื่องของการเมืองการปกครอง จงอย่าเอาอิสลามมาเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ในเรื่องของการเมืองการปกครอง แต่จงเอา ระบบการเมืองปกครองการเมืองการปกครองที่เขาอยู่นั่นแหละ เพื่อใช้ ให้เกิดประโยชน์ และก็นำระบบนั้นไปสู่อิสลามให้ได้ นั่นแหละจึงจะถูกต้องที่สุดครับ และแน่นอนที่สุด บทเรียนอันล้ำค่าที่ถอดมาจากอัลกุรอานเองนั้น ความพยายามใดๆปราศจากอัลอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติพันธุ์ อาซอบียะห์ nationalism วัฒนธรรมภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งภายนอก มันไม่ใช่ข้ออ้างที่สำคัญในการที่จะเชิดชูอิสลาม และก็ไม่ได้รับการรับรองจากอัลลอฮ์และก็รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเราจะต้องกลับเชิดชูอิสลามเพื่อการต่อสู้ทุกรูปแบบครับพี่น้อง และนี่คือเป้าหมายของมุสลิมที่เข้าใจและก็ตระหนัก ถึงการเคลื่อนไหวและก็ต่อสู้ทุกรูปแบบทุกสถานที่ ทุกกาละทุกเทศะนะพี่น้อง และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ย่อมที่จะเปลี่ยนแปลง นะประชาชาติ ของเรานี่แหละ ด้วยเงื้อมือของเราเอง อย่าไปพึ่งนะฮะ การช่วยเหลือจากภายนอกทั้งที่เราไม่ได้ดิ้นรนอะไร เดี๋ยวชะตากรรมของเราจะกลายเป็นชะตากรรมที่อัลลอฮ์กำลังแสดงให้เห็น การอ่อนแอของประชาชาตินั้นน่ะจะถูกถล่มและก็ขย่ำ ขยี้นะ จนไม่มีอะไรเหลือ อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด กะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีด อัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต วัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต อัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะดัมมิรอาดาอะกะอาดาอัดดีนมินัลกาฟิรีน วัลมุสตะมิรีนฟีกุลลิมะกานอัลลอฮุมะอันซุร อัลลอฮุมะอันซุริลมุสลิมีนอัลมุสตัดอะฟีนวัลมุญาฮิดีนฟีซะบีลิกะยาอัลลอฮ์ برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل هادينا مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالف برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقيموا الصلاة.